สามสี่
สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาทำยำกันนะครับยำที่จะทำวันนี้ก็คือยำหนวดปลาหมึกนะฮะ นี่คือหนวดปลาหมึกนะครับ เอามาลวกแล้วก็มาหั่นบางๆนะฮะ ต้องหั่นให้บางๆนะฮะเพื่อที่จะได้เข้ากับรสชาติของน้ำยำนะครับ ส่วนประกอบอย่างอื่นมีอะไรบ้างนะฮะก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาวแล้วก็คะน้าลวกนะฮะอันนี้ก็จะเพิ่มความอร่อยอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ลำดับถัดมาอันนี้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็หอมหัวใหญ่นะฮะและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นอันนี้ต้นเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะเป็นหอมเนาะ มีหอม ผักชีผักชีแล้วก็หอมแล้วก็มะนาวนะฮะ ที่ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาร้าซึ่งเราเลือกใช้ของคุณไม้นะฮะซึ่งเป็นน้ำปลาร้าที่ค่อนข้างจะข้นแล้วก็เกาะติดกับ เนื้ออาหารได้ดีนะฮะแล้วก็น้ำปลานะฮะส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็จะมีพริกกับกระเทียมนะฮะพริกกระเทียมแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะฮะซึ่งเราโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือเราจะใส่น้ำปลาร้าคุณไม้ลงไปก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็นวดนะฮะนวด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 ให้มันเข้ากันคนอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะฮะน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเค็มเดี๋ยวค่อยชิมตอนหลังนะครับ เอาไปสักช้อนหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ช้อนหนึ่งพอเพราะเป็นคนไม่ชอบกินเค็มเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะฮะจริงๆมันจะมีความเปรี้ยวจากมะม่วง นะฮะมะม่วงอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ใส่มะนาวลงไปนะฮะ มะนาวเราก็บีบออกนะครับ บีบไปเลยนะฮะ มือนี่ล้างแล้วนะครับล้างด้วยสไลด์นะฮะ บีบมะนาวไปเลยมะนาวนี่ใช้ประมาณ2ลูกนะครับ บีบมะนาวลงไปนะฮะ ยำนี้คือต้องเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะฮะรสชาติต้องจัดจ้านนะครับเพราะว่า ผักพวกนี้มันค่อนข้างจะจืดนะฮะน้ำยำนั้นต้องจัดจ้านไม่งั้นมันจะกินแล้วมันจะดูจืดๆนะครับ หนึ่งต้องเผ็ดแล้วก็ต้องจัดจ้านนะต้องเปรี้ยวแล้วก็ต้องนัวด้วยนะครับ อ่ะแล้วเราก็คนนิดนึงนะฮะ คนนะครับ จากนั้น เราก็ใส่ลงไปเลยอยากใส่อะไรลงไปก็ใส่ลงไปเลยนะไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับก่อนหลังนะหนวดปลาหมึกเราใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่หนวดปลาหมึกลงไปนะครับ ใส่หนวดปลาหมึกลงไปแล้วก็ตามด้วยนี่นะครับมะม่วง เป็นคนกินเยอะนิดนึงจะล้นครกแล้วท่านผู้ชม จะล้นครกแล้ว นะ ของอร่อยนะฮะ นิดหนึ่งเนาะใช้มือเลยเพราะว่ามือล้างแล้วนะไม่แคร์ใคร ไม่แคร์สื่อเนาะ ใส่ไปนิดนึงนะฮะประมาณนี้ไม่ใส่หมดนะฮะ แล้วก็ ผักชีแล้วก็หอมนะใส่ลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไปทำเองกินเองค่ะนะฮะ ใส่ลงไปเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปไง คน ตำเลยค่ะ ตำเลย ตำเหมือนส้มตำเนี่ยตำลงไปเลยนะฮะ ตำลงไปเลยนะครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะฮะ สีสันน่ากินมากท่านผู้ชม มากินด้วยกันนะฮะ เสียงอาจจะสาวแตกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นไม่สนุกค่ะ น่ากินไหมคะท่านผู้ชม ความเปรี้ยวนี่เตะจมูกเลยท่านผู้ชม ทีนี้เราก็ไม่ต้องตำมากเดี๋ยวมันจะเละนะฮะ ใช้วิธีการคน เนี่ยใช้ช้อนเรานี่แหละคน คนนะฮะ คนเลย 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 คนอย่างมืออาชีพนะฮะ คนไปเลย ถ้ากลัวมันไม่เปรี้ยวนะฮะ หยิบมะม่วงมาใส่อีก หว่านลงไปเลย หว่านลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยแล้วก็ปั่นเลยค่ะ ปั่นเลยค่ะ ปั่นเลยค่ะ มันจะกระเด็นกระดอนนิดนึงนะคะ ถ้าไม่กระเด็นกระดอนก็จะไม่อร่อยค่ะ ใครจะเป็นหนูทดลองในการชิมคะวันนี้ คุณเกอร์หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะดิฉันไม่ชิมค่ะ
ชิมไหมคะลูกสาว เดี๋ยวจะให้ลูกสาวลองตายชิมก่อนค่ะ ก่อนชิมนะคะ ต้องโทร 1169 ค่ะ เพื่อที่จะเรียกรถ ambulance มารอที่หน้าคอนโดนะคะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ไปโรงพยาบาลทันค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะท่านผู้ชม อุ้ยเลิศเลิศค่ะ เลิศเลิศเดี๋ยวฉันขอชิมก่อนละกัน อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ไม่ต้องให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ confirm ค่ะ ดิฉัน confirm เองค่ะ อร่อยมากค่ะ ลูกสาวแม่ลีน่าจังค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอดูกระบวนการเทใส่จานค่ะท่านผู้ชม ว่ามันจะล้นจานขนาดไหน ตามมาดูค่ะ ตามมาดูนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ น่ากินไหมคะเอ่ย สงสัยต้องใช้2จานแล้วเนี่ย กระเพาะดิฉันเป็นกระเพาะควายนะคะ จะกินได้เยอะนิดนึง ก็เลยทำเยอะอย่างนี้นะครับ น่ากินไหมคะท่านผู้ชม โอ้โห เหลือค่ะ เหลือค่ะ โอ้ย ทำโชว์ก็เลยต้องทำเยอะนิดนึงค่ะ เหลือจากนี้ก็ไปแบ่งทีมงานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปการทำกับข้าววันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอจบการถ่ายทำเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ